ฝนตกห้ามมาห้ามคนแล้ว <laughs> แต่มันก็เหาะแล้วทุกคน มันกักมากระเหาะทุกคน เอาเลยอยากเล่นทุกคน ตอนเช้าเล่น นะสบายดีอีกครั้งหนึ่งทุกคนตอนแรก มาไปก่อนแล้ว เอาไปต่อบาดนี้ แรงไปแล้ว เจอปุ๊บมาไหมเลยทุกคน แต่เงี้ยเว้ยยามการเดี๋ยวเฮามาการแล้วนี่เห็นอมกินมาไหมนี่กองๆเลย กินคืนนี้ก็กินทุกคน นะ เห็นอมกินมาไหม ใครเห็นละโงกปานนั้นนี่นะ ของกองอยังมันกินนะ โอ้ต้นมันยังรกเลย โอ้ จะมากไปเลย โอ้ เห็นห้าบุค่าเวค่าการเจอ มาจอบเบิ่งนี่บางเธอด้วยนี่ หั่งหมูป่าทุกคน มันเฮ็ดแต่หึงแล้วนี่ มดอยู่ว่างสี่ห้าโตก็มันอยู่เดียวๆนี่นะหมูเขาเอิ้น มันเก่าแล้ว มันกัดเอาไม้มาเฮ็ด ฝนตกลิ้นนะมันเฮ็ดแบบนี้ มันเก่าแล้ว แมวมันกัดเอาแถวนี้ มันกัดเอามาเฮ็ดหมู เฮ็ดอย่างนั้น โอ้ยเจอพอเพิ่นเฮ็ดหมูนี่เด้ มันกัดเอาแท้มันก็ซอยกันกัดหลายโตแล้ว เห็นหมูเก่ามัน หมาไล่ไปนะ พกอะไรดอน เอาลงไปทางนั้นแหละ จื้อห้อยหมูไปไม่แล้วทุกคน นี่ แม่มันนี่ ลูกมันห้อยน้อยๆนี่หมายังดมอยู่นะ ไป น่าจะเป็นหมู่นี้หมู่หนึ่ง บ่แม่นหมู่ตัว เฮาอัน หมาไล่ชุดก่อน ตัวนี้อาจจะเป็นหมู่ใหม่ ลง ไม่ไหม้ตัวนี้ ไปที่ไปที่ ไม่ไหม้เลย ยังบ่โกนบิงก่อนทุกคน นี่ บิงเสียงทึ่นๆอยู่นี่ บิงมันลอยเลย บิงเสียโต อยู่โกนนี่บิงเอาบ่ได้ มืดฝนกำมาและเด้อบาดนี้เด้อไปหาลบฝนสิเลยดิ ฝนมาแล้วทุกคนเอ้ยบาดนี้ ฝนตกรู้สึกบ่ได้เลยแล่น ไปยามนี้เสี่ยงโด่งจ้ะ ตอนแรกฝนคุดเถอะ ก็เหาะส่งตูกินี่ มันเห็นมาก่อน ฝนกระตกบาดนี่ บ่มีเขาบนชน ถือว่าหมดสิทธิ์การหาแล่นทุกคนฝนตกแล้ว บ่ลงจะดี ฝนตกแล้วมันได้มือแล้ว บ่มีทำเลยแถวนี้ แล้วทราบบาท ยามฝนเฮ้ย ไปหาลบฝนก่อนลบสิเลยเด้ เฮ็ดเว้ย ตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกห้ามมาห้ามคนแล้ว <laughs> เฮ็ดเด้อบ้านนี้ไปทางเด้อดีอยู่ตะกลางดงพี่ จักลายไปเลย นะ แค่ได้ตกบ่มีลมมีพะดัง ได้แล่นตัวเดียว สงสัยจะตกหึงอยู่บางนี้ ตกห้ามมาห้ามคนแล้ว ตกแล้วฝนตกแล้ว พอดีแข้งซืด ว่าสิแห้งกับบ่แห้ง ตกพอดี ไปเนี่ยทุกคน หาทางอ้อยังมีพบเลยนี่นะ จากสิอ้อทางใดบ้านนี่ เอาหาทางอ้อก่อน ฝนตกแล้วมีแต่ชิมือเลยทุกคนในบ้านนี่ ตกแล้วก็แดดทะเลเอามา มันก็บ่ลงคือเก่าแลแรงนะ มากะเตะละ ทางใดเด้ทางมือบ่ ไปยาอุ่นยุ่งก็บ่ได้บาดนี่เปะละ เพราะคันมันฝนบ่ตกสิมีโอกาสอยู่ตอนแลง อาจจะได้ตื่มอยู่ ไปเนี่ยมาเนี่ยแล้วบาดนี้ ยามฝนเฮ้ย ตกแล้วก็เก็บผักเก็บหญ้าแล้วบัดนี้ ดอกจะโกบทุกคน ต้นมันนะ มันอ้ออยู่ที่ดินเลยนี่ พอแกงเสลนอ้อมเสลน หลายอยู่เลย เขาเก็บมาดอกจะโกบนี่ละมือแกงเสลนตะเรียวนี่ เก็บเห็ดพร้อม ฝนตกเลย เห็ดไข่ เก็บผักเก็บหญ้ามือนี่ มาหากินเหรอถือมาก่อน เอาหมดทุกอย่าง แก้มตกไป พอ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  เหาะทุกคน พอแล้ว ป้าแต่มันก็เหาะแล้วทุกคน มันกักมา นี่ทุกคน ตกมากับ ได้กระเหาะแล้วทุกคนได้กระเหาะมาลาบแรงอีกบาทตอนแรกมากระเหาะตัวนึง ไปแล้ว หลายตัวเติบเลย ไปแล้ว สูงนะปุ๊ นี่มันกินมากอันนี้ทุกคน ฝนตกมันกินมาอย่างนะ กองทั้งเห็นอมเฮานะ นี่เติบ โอ้ สูงไปนะ ตกแล้วมาพอดีเลยบักแดงกลับ แค่ได้ตอนแรกมันได้กระเหาะตัวนั้นกินนี่เอากระเหาะทุกคน ผลงานตอนแรก ใช่ตอนเช้าแล้วกัน ตอนนี้เราจะเล่นนะครับ ตอนเช้าเล่น เดี๋ยวไปต่อ แดดละ หาอยู่หากินล่อมือช้ำคำ ก็มากินมาไหมนี่ทุกคน เขาไม่ทำบ่มาน้ำหมานะเอาฝึกได้แล้วนี่ มันกักมาได้ตัวเดียวนะ มันเจ็บมากไปเลย ยุงนะ มันกินกองๆทุกคน มาไปแล้วนี่นะ มันก็เนินบ่ นะ กองๆมันกินนะทั้งเห็นอม กักมาแค่นี้นะ ก็หัวสิตัว มันกินไม่ไหม ไม่ออมเสลน เก็บไปเรื่อยๆ จังหมาถือขึ้นไปเลยทุกคน มานี่กับ ขึ้นกระทางบ่ แล่นสิบ่แม่นดอกมันฝนตก เอาขึ้นบ่ได้อยู่ แต่น้ำห้วยนี่ใส่เลยทุกคน เห็นฮอดป่าเขาน่ะ ปลาซิวเข้า ใส่งามมาเลยอร่อย หลังเขาทำมาเลย ปลาตัวเป็นใหญ่เป็นใหญ่ น้ำใสงามมาเลย น้ำบ่อ มาถึงขึ้นก็ เอาขึ้นมาได้ครับมาแล้ว ปลาลายก็ได้ ไปแดงเมื่อ เลาะมือ หาเก็บผักหักหน่อมือ ตกปลาเลย หลังนี้ เอาไป ป่ายห้วยนี่แหละเอาไปนะ เลาะมือไปแล้วโอ้ทุกคนเลยมาหอด บ่อนเฮาพักมื้อนั้น กับผ่านธรรมกับพระวันดอง เทียงแล้วเฮานอนคืนนึงนะแล้วย้ายขึ้นไปนอนพุ ไปจุ๊บจุ๊บ ไปเลย กระแตป่ะ เอาเฮาไปใส่รถไปแล้วบัดนี้ เอามาพักอยู่นี่เทื่อนึงเลย ฮอดรถเรียบร้อยทุกคนแต่เว้นก็ยัง3 โมงผู้จะหายตัวมันฝนตกก่อนทุกคน คันฝนบ่ตกนี่มีโอกาสสูงหาแล่นบัดนี้นะ ฝนบ่ตก ได้ตัวเดียว รอตอนละ รอละแรงก็ได้ก็เหาะอีกตัวนึง เดี๋ยวเฮากลับก่อน ฮอดแล้ว ฮอดแล้วจักเลย เหาะรอเบิ่งเห็ดอยู่แถวพุ่นแหละ แถวด่านเฮาพุ่นแหละ ซ้ำคำ หาเบิ่งเห็ดละโงกรอมือ หมานี่ว่าหมาเห่าทุกคน มันจักหมาเห่าพุ่นเลย หมานี่มาฮอดทางนี่หมาเห่าไปเบิ่งก่อนมันเห่าเด้อ หกก็ดีโลป๊อ อย่ามันเห่างูทุกคนเด้อ งูบ่ มันเห่าเด้อนี่นะ เห่าอยู่ในยุบนี่ ยาละหมากะ อย่ามันงูทุกคน มันหกมันนี่นะ มันลอยไปเรื่อยๆนะ เสียงมาจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บยุบทุกคนนะมันหกหรือโล อาจจะเป็นงู โมเมนต์ดอกแลนจิ มันออกมาแล้ว พอปักแดงมันขี้ยานงู ไป มานี่เป็นเห่า อยู่พี่ฝนตกน้อยเดียวทุกคน อยู่บนเฮาหาไปหาแล่นตกแห้ง นี่พอดินล่าอย่างนี้นะ ทางมืออาจจะบ่ตกซ้ำเลย กลับกัน เห็ดละโงกนี่แหล้วรอเบิ่งเห็ดก่อนจังมือทุกคน เห็ดแกง เอาทุกอย่างคือผ่านทำเว้าละ โอ้โห โอ้โห แถวนี้แหละมันเคยออก เห็ดละโงกสีขาวสีเหลือง หาล่อบางเห็ดก็ได้น้อยเดียวคนเนาะ จากมันอ้อนเลยเห็ดอ้อมายอกมาแยก มันอ้อแบบบ่ละดอกบ่ละเลอนะก็ได้มงหม้อแกงน้อยนึงแล้ว เฮาสิกลับแล้วบัดนี้ ค่ำแล้ว กลับก่อนทุกคน น่าสิออกเป็นหมู่เป็นหมู่ ฝนตกเอาไปมันนี่นะ แต่ว่าอยู่ทางพี่ฝนบ่ตกทุกคน มันตกเฮ็ดใส่ในผ่านซื่อ ก็ได้ก็เหาะตัวนึงก็เล่นตัวนึงหมานอยู่ทุกคนหมานอยู่ โอ้ยอดเอาลูกเอาเลาะ เอามากินกับแจ่วทุกคนคันได้ก้อยแล่นกับก้อยแล่น คือผักดอกหักดาดนะ มันสีอ้อฟาดฟาดทุกคน ขมขมฟาดฟาด ยอดบางไงบางไง เอาได้มาละเอาเมื่อไว้ กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ หรือว่าเกี่ยวอ้อมบ่แล่นคำบ่ได้อ้อมกับแม่นก้อยนี่แหละ เบิ่งก็ฮอดเฮิรนจะว่ากันไหม อ๋อสำนี้ โอ้ย มาฮอดหน้าแล้วทุกคนลูกเต้าลูกแม่ยังบ่ได้ขึ้นมาแต่เว้นก็กำลังจะตก ฮอดหน้าแล้วทุกคน กันทันได้ค้ำไปเลย ฝนตกห่ำก็เลยมาแต่เว้นได้หาแล่นแต่เครื่องมือหนึง ฮอดหน้าแล้วทุกคน นะทุ่งนา ขาดหน้าเขาเจ้าขาดอย่างนี้เฮากับลูกเฮากับโรเม่เฮาก็ดำอยู่ยังไปขึ้นมา พูดละมันเฮาไปมื้อนี้พูดละ ฮ่า หมาแล่นตัวนึงกับกระเหาะตัวนึง ขึ้นจกเอาก็ ทุกคนมาฮอดเองแล้วก็เฮาก็ สิปิดวิดีโอเด้อทุกคนเด้อ ก็ มาฮอดก็บ่ได้ค้ำไปเลยทุกคนก็มาหนึ่งสองแต้มก็เหาะตัวนึงกับแล่นตัวนึง เจอมาหลายสัตว์ใหญ่สองเธอก็มันบ่มาเคอทุกคน หมูป่าฝูงใหญ่ก็ลูมลงรูปผู้ ปิดวิดีโอทุกคนเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่ ขอบใจทุกคน สบายดีและสวัสดี